บริเวณฝั่งตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลยางฮอมนะฮะ ตำบลยางฮอมอำเภอขุนตาลนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับขอบคุณน้องจิตอาสานะครับที่มาช่วย ขอทานอภัยฮะ สำลัก อานมพี่พี่พี่เอานมมาให้คนท้อง อ่าพอแล้วพอแล้วได้พอแล้วโอเคก็ เจอคนท้องนะฮะหลวงปู่ท่านก็เมตตานะครับนำนมนำขนมนำน้ำนะครับ ซึ่งเอานมให้หน่อยเอานมให้หน่อย ปู่ท่านก็มีเมตตานะครับให้คนท้องครับคนท้องคนพิการเนี่ยหลวงปู่เมตตามากนะครับเจอจะเอาขนมเอานมเอาน้ำผึ้งเอาอะไรต่างๆเนี่ยให้ ให้คนท้อง มาเป็นคุณหมอด้วยนะครับเป็นหมออยู่ที่ไหนเนี่ย โรงพยาบาลอะไรครับเนี่ย โรงพยาบาลขุนตาลอ๋อเนี่ยโรงพยาบาลขุนตาลเนี่ยโอ้ โชคดีมากแล้วครับคุณหมอโห อ่า เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะ ใครโทรมาเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าไม่พูดขออนุญาตตัดสายนะครับ อ่าคนท้องเอานมมาหน่อยแล้วนมมาให้คนท้องครับ น้ำด้วยน้ำด้วย น่าน้ำแร่เลยน้ำแร่ให้คนท้องเลย กินยังน้ำแร่อ๋อแกะแล้ว นั่นนั่นนั่นแพ็คนั่นนะเอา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 น้ำมาสองแพ็คครับให้คนท้องหน่อย เนี่ยเนี่ยมาให้คนท้องเนี่ย น้ำน้ำนั่นน่ะน้ำสองแพ็คนั่นน่ะที่ถวายหลวงปู่แล้ว มานี่เลยมานี่เลย ยกมานี่เลยพี่พี่ยกมานี่เรียกเขาดิ มามาให้คนท้อง เนี่ยเนี่ยเอาน้ำไปด้วยเอาน้ำไปกินด้วยน้ำอ่าเนี่ยน้ำของหลวงปู่ให้คนท้อง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับสภ.ขุนตาล นะครับเจ้าที่อปพลนะครับเจ้าที่ชลบ รวมถึงเจ้าที่อาสาสมัครนะครับหน่วยกู้ภัยนะครับวันนี้มากันเป็นมูลที่สยามรวมใจเชียงของ นะครับแล้วก็ แสงธรรมเชียงของแสงธรรมเทิงนะครับ มาอำนวยความสะดวกนะครับ ช่วย พี่ มันไม่ถูกหลักเลย โรงพยาบาลขุนตาลครับหลวงปู่ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลขุนตาลนะครับ
ตรงๆไม่ต้องก้มหน้าครับ ไม่ต้องยื่นออกมาครับนั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้าครับ นั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้าห้ามจับขาท่านนะครับ ห้ามจับขาท่านนะครับนั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้า
ก็ตลอดเส้นทางก็มีประชาชนนะครับผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ย มานั่งรอกราบไหว้นะครับรวมถึงนำสิ่งของต่างๆมาถวายหลวงปู่นะครับ
นั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้าครับนั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้า
เงยหน้าครับเงยหน้า
นั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้าครับ
อืมเอานมเก็บนม
ห้ามจับขานะครับนั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้านะครับห้ามจับขาลงตานั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้านะครับ
เออ เงยหน้ารับพรครับเงยหน้ารับพรเลย
เงยหน้าขึ้นเลยนั่งตรง
เงยหน้าขึ้นเลยครับเงยหน้าขึ้นรับพรเลย
ๆหน้าขึ้นนั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้าครับ นั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้าห้ามจับขานะครับห้ามจับขานั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้า
ครับแล้วนี่เป็นไลฟ์สดไลฟ์แรกของเช้าวันนี้เอาหัวออกที่หัว
มีบ้างมีบ้าง ไอเอกสารกับกำนันเป็นเป็นคนท้องถิ่นนะ
ครับ
ไอ้ที่จะเอาน้ำไปไหนให้เป้าเขตที่แล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วพี่ก็
อันนี้กำนันใช่ไหมครับอ๋อสวัสดีครับกำนันเมื่อกี้ พอดีเดี๋ยว
คุยกันนะคุยกันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงกำนันเข้ากลุ่มไลน์ก่อน
อ่าเข้ากลุ่มไลน์
ครับ
แล้ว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 ตรงตรงตรงไหนนะถ้าเขตไหนเดี๋ยวจะพาบอกมาหาพี่หมดเลยนะ
ได้ได้
เข้าใจไหมเขาถ่ายรูปด้วย
อ่าโอพี่โอพี่โอพี่โอ โอ
ก็กำนันจะซื้อเขตไหนก็บอกนะครับ ชุดชุดนี้แหละครับ ครับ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 
อ่าดึงดึงพ่อกำนันเข้ากลุ่มไลน์พี่
เป็นประโยชน์
ไลน์ผมดึงให้ให้ทางเอกดึงโอแล้ว อ่าจะได้ให้เอาน้ำไปบริจาคเดี๋ยว ลงใส่ใส่รูปส่งส่งไลน์ในกลุ่มมาครับ ก็ ไม่เป็นไรครับไปคันเหลืองไปเลยคันเหลืองไปเลย ฝากฝากพี่โอด้วย ก็น้ำดื่มนะครับสิ่งของต่างๆครับไม่ใช่เป็นน้ำดื่มนะเป็นเครื่องดื่มเป็นนมนะฮะ ก็เดี๋ยว หลวงปู่เนี่ยบริจาคหมดนะครับ พวกนมพวกนมเนี่ยขึ้นคันเหลืองเลยครับนมนมใส่คันเหลืองเลยครับ อ่าเอานมเอานมเนี่ยใส่คันเหลืองเลยนะลุกได้ลุกเลยหนูใส่คันเหลืองเลยลูกไปน้ำดื่มเดี๋ยวใส่กระบะคันหลังนมใส่คันเหลืองเลยครับนมหนม อ๋อแล้วให้ให้ให้เด็กไปเลยใช่ไหมอ๋อให้เด็กไปเลย สวัสดีทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีทุกคนนะฮะที่ติดตามชมนะครับอยู่ในขณะนี้
นั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้านะครับ ไม่ต้องก้มหน้า นั่งตรงๆไม่ต้องก้มหน้าจับของจะถวายไว้จับของจะถวายไว้นั่งตรงๆจับของจะถวายไว้นั่งตรงๆอ่าครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับขอให้ทุกท่านได้อานิสงส์บุญในครั้งนี้ด้วย นะครับท่านที่อยู่ไกลไม่ได้มากราบไหว้นะครับดูไลฟ์สดก็อนุโมทนาบุญกันไปนะครับขอให้ได้บุญทุกคนนะฮะแบ่งบุญกันไป
จับของจะถวายไว้นั่งตรงๆนะครับจับของ จับของจะถวายไว้นั่งตรงๆ
ก็อานิสงส์ที่ผมมารับใช้หลวงปู่นะครับมาเดินตามมาคอยปฏิบัตินะครับต่างๆก็ขอ อ่าแบ่งบุญ
มีหมวกมันมีอะไร
นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ออกออกเลย
กางเกง หมวกหมวกไม่หมวกได้
ไม่ได้ไม่ได้เอาเก็บเลยเอาเก็บเลยไม่เอา
กางเกง
อืม
จับไว้
อืม ก็พูดไม่จบนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอานิสงส์บุญที่ผม ปฏิบัติหลวงปู่นะครับครั้งนี้ก็ขอแบ่งบุญนะครับ ให้กับลูกเพจทุกๆคนนะฮะที่ติดตามชมนะครับให้กับทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสาธุนะครับหรืออนุโมทนา สาธุ นะครับขอให้ทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์มาพิมพ์คำว่าอนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุอะไรต่างๆเนี่ย ได้แบ่งบุญกันไปนะครับ แบ่งกันไปนะฮะอานิสงส์นี้นะครับ หลายท่านเนี่ยอยากมาผมเชื่อแต่ว่ามาไม่ได้อยู่พื้นที่ห่างไกลอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศนะฮะมีอยู่นะครับ inbox มาหาผมก็ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามชมอยู่แม้กระทั่ง พี่น้องแฟนคลับที่อยู่ทางสปลาวนะครับทุกเพจนะฮะที่ติดตามชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของทั่วไทยนิวนะครับที่ ไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้รวมถึงอีกหลายๆเพจที่ นำสัญญาณนะครับไลฟ์สดของเพจทั่วไทยนิวไปไม่ว่าเป็นเพจเป็นต่อนะครับเป็นข่าวของเชียงรายนะครับ หรือไม่อีกหลายๆเพจนะครับทีวีออนไลน์ต่างๆนะครับที่ลิงก์สัญญาณไปนะครับ ก็เราก็ เปิดให้ดึงสัญญาณฟรีนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มีไม่มีรายได้แต่อย่างใดนะครับต้องบอกก่อนนะครับ เป็นเพียงแต่การนำเสนอนะครับเรื่องราวครับความศรัทธานะครับในพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ความศรัทธาใน หลวงปู่บุญชื่นนะครับ
อ๋อที่มอเตอร์ไซค์แป๊บนึงนะ ป้ายเขียวเปล่า
จะมีคนหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ได้รับทราบนะครับนั่นก็ลุงจันทร์นะครับ ลุงจันทร์เนี่ยจะเป็นใส่เสื้อขาวๆข้างหน้าเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าลุงจันทร์นะครับจะเดินตามหลวงปู่ตลอดนะครับลุงไม่เคยพักนะฮะหลวงปู่เดินไปไหนก็พักไม่ไม่พักนะฮะเดินตามซึ่งคนอื่นอาจจะมีพักบ้างนะฮะ ลุงจันทร์ไม่ได้พักนะลุงลุงจันทร์นี่เดินเดินตั้งแต่ เช้ายันเลิกเลยนะครับเนี่ยคนนี้ฮะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตรงไหนลุงจันทร์
นี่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 ตรง ที่สุริยายืนอยู่นะเห็นไหม
อ๋อ เดี๋ยวหลวงปู่พักก่อนฮะ
อ่า
อันนี้คือลุงจันทร์นะฮะ
เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าหลวงหลวงปู่พักเดี๋ยวค่อยคุยกันเรา
ก็เดี๋ยวเอา
เออเดี๋ยวเราคุยกันเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาของในรถมาเตรียมเลยนะ
ครับผมในในบ้านรถที่นั้นอาจจะมี
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่มีผมจะบอกให้นะ
ได้ครับได้ครับ นี่เป็นลุงจันทร์นะครับที่คอยดูแลปฏิบัตินะครับแล้วก็คอยอบอกข้อห้ามต่างๆนะครับให้ประชาชนที่มากราบไหว้หลวงปู่เนี่ยครับ ต้องบอกว่าลุงจันทร์เนี่ยเดินนะครับสะพายย่ามอยู่ จะเห็นว่าจะเดินคู่กันเลยนะฮะตลอดนะฮะเนี่ยจะเป็นคนนี้ ก็เดี๋ยว อาจจะต้องหยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ